ข้าวหมูแดงง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ขั้นตอนแรกนำกระเทียมแล้วก็รากผักชีมาตำให้ละเอียดก่อนครับ วันนี้จะใช้เป็นเนื้อสันคอ 1 กิโล หั่นเป็นชิ้นให้พอดี เตรียมหมักหมูกัน ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส เครื่องที่โขลกไว้ พริกไทยป่น น้ำตาลปี๊บ แล้วก็สีผสมอาหารตามด้วยน้ำเปล่า คนให้ส่วนผสมละลาย วันนี้ผมจะใช้เป็นสีผสมอาหารสีส้มแดงนะครับ คลุกเคล้าให้น้ำหมักซึมเข้าเนื้อหมู จากนั้นก็ซีลพลาสติกปิดปากทิ้งไว้ นำไปแช่ตู้เย็น 1 คืน ใครที่ไม่มีเวลาก็อย่างน้อย 3 ชั่วโมงก็ได้นะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 170 องศา เป็นเวลา 22 นาทีนะครับ ระหว่างรอมาเตรียมน้ำราดหมูแดงกันครับ เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ขิงสับ กระเทียมสับ น้ำซุปนะครับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันงา ผงพะโล้ น้ำตาลปี๊บ เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำหมักหมูแดงครับ แล้วก็เพิ่มความหนืดด้วยแป้งมันละลายน้ำ ตามด้วยงาขาว คนให้เข้ากันครับ ครบเวลาหมูของเราได้ที่แล้วก็นำออกมาจากหม้อได้เลยครับ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เลย หั่นได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำจิ้มกันครับ ใส่น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำ เกลือป่นสักเล็กน้อย คนให้ส่วนผสมละลายนะครับ ตามด้วยพริกแดงแล้วก็พริกเขียว คนให้เข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็มาหั่นกุนเชียงนะครับ ตามด้วยต้นหอม แล้วก็แตงกวานะครับผม จากนั้นก็นำไข่มาปอกนะครับ ใช้ด้ายตัดไข่จะทำให้เนื้อไข่สวยนะครับ จากนั้นก็จัดจานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับผม ข้าวหมูแดงสูตรนี้จะทำกินเองที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ